คอลัมน์ทรรศนะ แด่ไพบูลย์ วงษ์เทศ ถึงแม้จะช้าไปบ้างแต่ยังไงยังไงก็คงต้องเขียนถึงสำหรับการลาละสละไปจากโลกใบนี้ของคุณพี่ไพบูลย์ วงษ์เทศ นักเขียน นักกลอน และนักหนังสือพิมพ์อาวุโส เมื่อช่วงอาทิตย์ที่แล้ว ด้วยเหตุเพราะยังรู้สึก ติดค้างกับอะไรต่อมิอะไรที่คุณพี่เขาเคยมอบให้ แต่อันตัวข้าพเจ้าเองกลับไม่มีโอกาสได้ตอบสนองชดใช้สิ่งที่เคยติดค้างให้กับท่านเอาเลยแม้แต่น้อย คือในช่วงที่ตัวเองยังมีเรี่ยวมีแรง มีไฟถึงขั้นคิดการใหญ่ คิดจะออกหนังสือพิมพ์รายวัน แข่งกับใครต่อใครเขา แต่อันเนื่องมาจากการระดมทุนมันออกจะติดติดขัดขัดตั้งแต่แรก มีทุนแค่จ่ายเงินเดือนพนักงานเพียงเดือนเดียวก็หมดแล้ว โชคดีที่คุณหญิงวรีจิตปฏิมา ภรรยาของแม่ทัพสัน หรือพลเอกสันจิตปฏิมา รองผู้บัญชาการทหารบกในขณะนั้น ท่านอุตส่าห์ไปอ้อนวอนเจ้าของโรงพิมพ์แห่งหนึ่ง ให้ช่วยพิมพ์ฟรี เพลทฟรี กระดาษฟรี สักราวๆสามเดือนหกเดือนเป็นอย่างน้อย การออกหนังสือพิมพ์รายวัน ชื่อว่ามาตุภูมิ จึงพอมีโอกาสเป็นไปได้ แม้จะต้องออกแรงดิ้นรน แบบไปตายดาบหน้า ชนิดแทบไม่มีเวลาชักดาบเอาเลยด้วยซ้ำ ด้วยเหตุนี้นี่เองก็เลยต้องควานหามือข่าวระดับพระกาฬเอาไว้เป็นเครื่องชดเชย แบบคล้ายๆ ยูนบรีเนอร์ตามหามือปืนในหนังเจ็ดสิงห์แดนเสือ หรือตามหาซามูไรในหนังเรื่องเจ็ดเซียนซามูไรของผู้กำกับชื่อดังอากิระคุโรซาวะ อะไรประมาณนั้น และก็ด้วยความเมตตาสงสารของอดีตเจ้านายเก่า คุณพี่สุจีหวังเต๊ะ สุจินหวังเทศ ยอมติดต่อส่งข่าวให้น้องชาย อดีตบรรณาธิการหนังสือพิมพ์ประชาชาติรายวัน คือคุณพี่ไพบูลย์ วงษ์เทศ ที่ยังอยู่ไกลถึงประเทศสวีเดนโน่นเลย ให้ลองคิดหน้าคิดหลัง คิดใคร่ครวญให้ถ้วนที ว่าพอจะกลับมาช่วยอันตัวข้าพเจ้าเอง ให้มีโอกาสสร้างหนังสือพิมพ์รายวันขึ้นมาอีกหนึ่งฉบับได้หรือไม่ แม้ว่าจะมีภารกิจพันธกิจที่ไม่อาจลาจากประเทศสวีเดนในขณะนั้น แต่อาจด้วยเหตุเพราะความผูกพันต่อลูกน้องเก่า คุณพี่ไพบูลย์ท่านยอมสละเวลาประมาณสามเดือน เพื่อมาช่วยตั้งไข่ไม่ให้ล้ม โดยไม่คิดจะต้มไข่กินใดๆเอาเลยแม้แต่น้อย โดดมารับหน้าที่บรรณาธิการข่าวหนังสือพิมพ์มาตุภูมิรายวัน ที่ยังคงเป็นวุ้น ไม่ได้เป็นรูปเป็นร่างใดๆ แม้แต่นิด และก็ด้วยการเนรมิตสร้างสรรค์ของคุณพี่เขาเพียงชั่วเวลาไม่กี่วัน หนังสือพิมพ์ฉบับดังกล่าว ก็สามารถออกมาอวดโฉมตามแผงแข่งประชันกับหนังสือพิมพ์ในลักษณะเดียวกันอย่างมติชนรายวันของคุณพี่ช้างขรรค์ชัยบุญปานแบบชนิดไม่ถึงกับเสียรังวัดอะไรมากมาย และก็ด้วยฝีมือความสามารถของคุณพี่ไพบูลย์ท่านนั่นแหละที่ทำให้บรรดาผู้ที่อยากให้ทุนเกิดความเชื่อใจประทับใจจนอดไม่ได้ต้องควักทุนออกมาต่อยอดต่ออายุหนังสือพิมพ์ฉบับนี้จนสามารถอยู่ยาวมาได้อีกหลายต่อหลายปีกว่าจะปิดกิจการก็ต่อเมื่อนายทุนรายใหม่ท่านไม่เอาแล้วไม่ไหวแล้วทุกสิ่งทุกอย่างเลยเป็นไปตามกฎอนิจจังวัฏสังขาราไปตามสภาพ แต่อย่างน้อยที่สุดก็ด้วยขีดความสามารถระดับเจ็ดเซียนซามูไรของคุณพี่ไพบูลย์วงษ์เทศท่านนั่นเองหนังสือพิมพ์ฉบับดังกล่าวจึงมีโอกาสได้เกิดได้โตแม้สุดท้ายย่อมต้องตายไปตามวาระและโอกาสอย่างมิอาจปฏิเสธ คือนับตั้งแต่ดำรงตำแหน่งบรรณาธิการข่าวของหนังสือพิมพ์ประชาชาติรายวันมาแล้วคุณพี่ไพบูลย์ท่านมักจะอยู่ในกองบรรณาธิการเป็นคนสุดท้ายรอจนกว่าจะปิดข่าวปิดบรรทัดสุดท้ายประมาณเที่ยงคืนหรือบางครั้งปาเข้าไปตีหนึ่งก็ยังมี จากนั้นก็หอบพักพวกลูกน้องไปผ่อนคลายกินเหล้ายาปลาปิ้งจนอาจปาเข้าไปตีสองตีสามตีสี่แต่พอถึงช่วงแปดโมงเช้าของวันรุ่งขึ้นไม่เกินไปกว่านั้นท่านก็โผล่เข้ามาในห้องข่าวโดยไม่มีท่าทีอ่อนระโหยโรยแรงใดๆแม้แต่น้อย ยังเต็มไปด้วยศักยภาพประสิทธิภาพในการเขียนข่าวรีไลท์ข่าวหรือสั่งการข่าวที่เรียกว่าแอสไซได้แบบเฉียบคมเอามากๆแม้จะใช้เพียงแค่สองนิ้วจิ้มพิมพ์ดีดแต่ก็เร็วปานข้าวตอกแตกยิ่งกว่าพวกที่พิมพ์สัมผัสไม่รู้กี่เท่าต่อกี่เท่า แต่ก็นั่นแหละหลังจากคุณพี่ไพบูลย์ท่านกลับจากสวีเดนมาอยู่เมืองไทยเต็มเนื้อเต็มตัวก็เผอิญเป็นช่วงเวลาที่ตัวเราไม่ได้มีสถานะตำแหน่งใดๆอีกต่อไปแล้วปิดกิจการเลิกกิจการล้างมือในอ่างสังกะสี จนไม่ได้มีโอกาสกลับมาร่วมงานใดๆกันอีกต่อไป แม้จะคิดถึงคิดมาเยี่ยมเยียนกันมั่งโดยเฉพาะในช่วงหลังจากที่อันตัวข้าพเจ้าเองเพิ่งออกจากห้อง ไอ ซี ยู แต่คุณพี่ไพบูลย์ท่านก็ดันไปติดโควิดซะอีก แทบไม่คิดเลยว่าท่านดันมาตัดหน้าโชคดีที่ตายก่อนไปซะดื้อๆทั้งที่เคยเห็นสีหน้าแววตาออกจะร่าเริงขณะร่วมชนแก้วกับเสือเตี้ยสนานจิตบางสะพานหรือเดยีจันทนาฟองทะเล อย่างไรก็ตาม ด้วยเหตุเพราะฝีมือความสามารถของคุณพี่เขาในลักษณะที่ว่านี้ เลยทำให้ครั้งที่น้องนักข่าวจากสมาคมนักข่าวมาสัมภาษณ์ว่าในทรรศนะของอันตัวข้าพเจ้าเอง ใครคือมือวางอันดับหนึ่งในแวดวงการข่าว ก็เลยตอบไปอย่างไม่จำเป็นต้องลังเลใดๆเอาเลยแม้แต่น้อย ว่านั่นคือไพบูลย์ วงษ์เทศ ผู้นี้นี่เอง คอลัมน์ทรรศนะ